ใช่
สวัสดีฮะทุกท่าน
สดสด เล็กหน่อยก็ไม่ได้
อะไร
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว
อื ม
โอเคครับผม เอฟ ซี
นี่ไอ้ตีพี่บ่าวมาแล้วครับผม
ครับผมเดี๋ยววันนี้ก็อยู่นี่แหละ
วันนี้ลุยเนาะ
ลุยลุยลุย
อ๋อลุยเนาะเพราะว่าเนี่ยเป็นงานทำลายวันนี้ รื้อรื้อไม่ใช่ทำลาย
งานทำลายล้าง
เราจะเติมดันเลยเปล่า
ผม ผมรอลูกพี่มาปิดงานอยู่นั่นเนี่ยตอนนี้
ได้ที่จริงที่จริงมันเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้วพี่บ่าว
โอ้ยไม่ได้หรอก เดี๋ยว
เออรอพี่มา
ไม่เชื่อหรอก
เรารอพี่บ่าว
เป็น มาเป็นเกียรติให้หน่อย
โอ้โห
อืม
น้องบูบูก็
มาเป็นเกียรติในการ
อืม
กวาดล้างแล้ว
ทำลายล้างร้านให้หน่อย
อืมเดี๋ยววันนี้มาลุย
อ่า
เอารถซิเตอร์มันดันได้เปล่า
เก่งมากเก่งมาก
ฮะ
เอาซิเตอร์มันดันได้เปล่า
โอ้เอาไว้ใช้งานก่อนเอาไว้ทำศาลงศาลา
เออเออโอ้ เออเอาซิเตอร์มันดันเลย รีบเปลี่ยนล้อพอดีเอามันดันเลยเนี่ย
เฮ้ยอะไรขนมมามาเพิ่มเหรอเนี่ย
เออ
อืม
อืม
โอ้โหจัดขนมมาใหม่ด้วย
เออทีนี้ก็นี่ก็รู้ได้ได้
ฮะ
เจ๋วเลย
หรูหราแล้วจะเอา
หาอะไรมาเอา
อืม
ลังเลิงก็วางให้ทั่วทั่วมันเต็มหน่อย
ขนมบัญชีเมื่อวานไม่มีนะตรงนี้หรือเปล่า
อืม เขาไปเริ่มเริ่มเริ่มมีแล้ว
เริ่มมีขึ้นมาแล้ว
เบาๆมันปุน เออ
อืมน้ำอัดลมมาแล้ว
ไอ้บอกคุณบ้างเด็กสองสอง
เมื่อ
อ่า
คน
วานเห็นมีคนมาถามหาน้ำส้มหรือเปล่า
ไอ้ตันก่อนดิ ไอ้ตันก่อนไหน
อืมอืม
เนาะ
เออ
เดี๋ยวคุย
โอ้ยเติม
ไอ้
กันไป
ของแล้ว
ตัวเลย
อีกรอบหนึ่ง
เอฟ ซีเริ่มเติมของแล้วตอนนี้
ไปหรือเปล่า ดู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  เอออ๋อทางนี้ก็มีกวดทางนี้
โอ้โหไม่กี่ใบเองดังกว่าโอ้โห
มันไม่มดแล้วนะไม่ใช่ ไม่กวดบ้านแล้วมันไม่มดนั่นน่ะ
เดี๋ยวนะก็
อ้าวลูกลูกหลานลุงบ่าวก็ต้องทำแปลกๆเนี่ย
เบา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 
สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกับพี่ชายเนาะ
<laughs> ถ้าทำถูกมันก็ไม่ไม่ใช่หลานลุงบ่าวแล้ว
เออเอาโอเคเอา
น่ารักมาก
เออ เออสารมันมีร้านสาร
โห
เนี่ย
ผมเทสระบบไฟเรียบร้อยหมดแล้วนะ
เป็นไงบ้างครับ
เหลือแค่ย้ายย้ายเหล็กแค่นั้น
เดี๋ยวเอาเทสเทสดูไหมดิ
เทสอะอยากชมเหรอ
อืม
เดี๋ยวเทสระบบไฟร้าน
โอ
เออ
นี้ก่อน้
ทุกคน
มาจากไฟไฟมันติดก่อนรู้อยู่บ้างไงด้วย
ฮะ
อ่า
บาทสั่งไฟไฟปติดกระจกเนาะลูกพี่
สามหลอดเลยเหรอ
ครับผมข้างในสามข้างนอกสอง
โอ้โห เหรอ
คือ
โอ้โห
ผม
สวิตช์คนตัวใช่ไหม
เผื่อไว้ฮะ ซื้อแยกสิ
อืม
แยกคนละตัวเลยครับ
อ่าเสียเสีย
ตามหลักวิชาการลูกพี่เลย
อืม ผมเลย
จะให้เสียชื่อลูกพี่ได้ไงอ่ะ
อืมเลยเราก็เลย
เอ อ
เนี่ยเรายังไม่ได้ย้ายเหล็กเนาะเราก็ลากมาเสียบตรง
เดี๋ยว
เอาครับลองดูเอฟนะ
นี้ก่อน
ก็ลองไฟเลยครับผมวันนี้ครับผมให้ได้ให้ตันได้เป็นทีไปเลย
ครับผม
อืม อืมไปมา
ให้ผมเป็นทีไปเลยวันนี้
นี่ก็เสียบไปแล้วครับผม
อืม
ต่อไปก็เอา
ตุ้ม
เบรกเกอร์ขึ้น
อย่าตุ้ม อย่าครับอย่าอย่า
ไม่ขึ้นเนาะ
เมนไฟนี่
เอาไว้เตรียมเอาอินเทอร์เน็ตขึ้นหน่อย
หลังบ้านนี่ปลั๊กนี่หลังบ้านโอเค
เออ ให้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 ตันเปิดตันเปิดตัน
เอากัปตันอ้วน
ฮะ
อ่า
กัปตันอ้วนเหรอ
อ้วนอ้วนมา
เออ
ผมนึกว่าผม
เปิดดิ
มาทีตัวทีตัวทีตัว
เอาเอาแต่
ตัวไหนก่อนก็ได้
ได้ทีตัวเลยทีตัวช้า ไหนไฟ เอา
อ๋อในไฟ
มั่วแล้วช่างเองนี่
ฮะ
เฮ้ย ปลั๊กหลัวเปล่า
เฮ้ยลูกพี่ลูกพี่ เฮ้
ซิซิผิดตัวแล้วเปล่า
ย เดี๋ยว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 
งานเข้าเลย เอฟ ซี
ปลั๊กก็เสียบอยู่
เออ เอาอันนี้ละแต่เลยเดี๋ยวพ่อแกทำอะไรเนี่ย เออ ไม่ใช่ลองแล้วใช่ไหม
ลองแล้ว
อ่าลองติดดิ
โอ้โหเสียชื่อหมดเลย
โอ้แต่แล้ว
เกือบรู้
มีกล้องเป็นพยานด้วย
เออหลักฐานหลักฐานชัดนะเนี่ย
โอ้โห เฮ้ย
ผมผมไม่ได้ตัดต่อนะครับ
แม่เอาอินเทอร์เน็ตขึ้นให้พ่อหน่อย
อ่านน้ำมาแล้ว
อ๋อไอ้แก้วมาแล้วเออกัปตันบอก
ไอ้ยาวมาแล้วเหรอ เฮ้ย
อืม
ระเบิด
เอาเราเปิดตัวต่อไปคนเปิดตัวต่อไปดิตัวต่อไปอ่ะ
อืมพอเสียชีเลย
เราเปิดตัวต่อไปเออพ่อเสียชื่อแล้ว
เสียชื่อแล้วนะกัปตันบอก
เอออ้าว
ตัวที่สองก็ไม่ติด
ไม่ไฟไม่เข้าเนี่ยมีปัญหาเรื่องไฟเหรอ
ตัวที่สามก็ไม่ติด
ไฟไม่เข้า
เฮ้ย
ทั้งหมดเลยพ่อ
ไฟไม่ไฟไม่เข้าเนี่ยหาทางเส้นทางไฟเนี่ย
โอ้โห
โอ้นครมาเหรอปอนมาตัวไหนนคร
เฮ้ยไม่
นครมาตัวไหน
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
เข้านะ
อืมไม่ได้ยิน
สงสัยไม่ได้เอาหูแล้ววันนี้เนาะ
ออก
เอาหูไว้บ้านเหรอ
ออก
อืม
ไม่อยากพูดด้วย มันต้องถามใช่ไหม
เออแล้วเออแล้วไปเออก็บอกแล้วจบแล้ว ไม่ต้องถามแล้ว
เฮ้ย
โอกาสมาแล้ว
อืม
มันเป็นยังไงอะคะพี่เอก
ไม่ไฟไม่มาชัวร์
ถามพี่เอก
ไฟดับเปล่า
เดี๋ยว
มา มา
ไฟมาเหรอ
มา
มันต้องมีปัญหาตัวนั้นเลยเพราะว่าสวิตช์รถไม่มีนะเพราะว่ามันไม่ติดหมดเลยไง ทั้งแผงเลย
นี่ยกแผงเลย
อืม
ผมเช็คว่าตรงไหนแล้ว ผมใช้ทั้งคืนนะเมื่อคืนนี่
เอ้าเหรอเมื่อคืนใช้อยู่
ผมเปิดหน้าบ้าน
ไฟมันหนีแล้ว ไฟมันหนีแล้ว
ใช้
ไอ้ก้าวขานั้นมานะ
ไฟมาแล้วไปแล้ว
ไฟไฟมากี่เส้นน่ะเช็คดิ ไฟมากี่เส้น
เฮ้ยสอง
สอง ฮะ
รวม
ไฟสองนี่นี่ต้นรวม
รวมรวม
หาสายต้นไล่สายต้นดู
เดี๋ยวย้อนย้อนย้อน
สีสีสีอะไรสายต้นอ่ะ
ตอนนี้ผมใช้เขียว
อ่า
อ่าเนี่ย
อ่ารวมสายรวมไง
โอ้นิวตันหลุดนิวตันหลุด
ถอดถอดให้หน่อยถอดลูกพี่ถอดเลย
อ่าเห็นไหมต้นหลุดอ่ะผมบอกแล้วผม
ไอ้ย่าเดี๋ยวผมถอดให้ก่อน
ผมดูเขาเดียวรู้หมดอ่ะ
ฮันแน่
ผมก็ว่าอยู่นิวตันต้องหลุดแน่
อืม
ว่าในใจอะนะ
เออผมว่าทิ้งผม
ระเบิดบุ้ม
เออ นิวตันรวมไอ้นี่กรณีที่สายไฟมาสองเส้นคือนิวตันรวมต้องหาเช็คสายนิวตันดู
อืม
แล้วก็มาต่อมา
แต่ถ้าไฟไม่มาสองเส้นก็คือแสดงว่า
ขาด
สายสายสายลายไม่มา
อือฮึ
อ่าก็ง่ายนะครับผม คราวนี้ทำที่ให้
ผมจะให้ดูว่าวิธีเช็คว่าไฟ
อ๋อแล้วโอ้จะให้ดูวิธีการเช็คไฟ
ไม่มีอะทำยังไง อ่า
โอ้นึกว่าโอ้โหก็บอกกันตั้งนานเนาะ
ผมเอาสูตรคุณไง
โอ้ เออเอาดีๆได้เอาตัวรอดกันแม่ก็เรียกเลยเรา
ไอเอิร์ธเนาะ
นะลองดูคุณบ่าว
เอาสิเอา
มาบึ้ง
เป็นประธาน
อ่า
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
ประธานในพิธี
เดี๋ยว
เอาเอา
เนี่ยเช็คไฟก่อน
บาซิโก้
ไฟตัวนี้
อ่ะตาดันเตรียมเปิดเร็ว เตรียม
ไฟ
มันเปิดอยู่
เปิดเตรียมเปิด
มาแล้ว
แล้ว
เลยตัน
ไฟมาแล้วกัปตันน้อยเปิดเลยลูก
ตันเปิดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเปิดให้ดีกว่า
เออเดี๋ยวไป
เดี๋ยวลูกตีลังกา
เดี๋ยวไอ้ลูก
มา
ไหนอ่ะ
ไหม
ไหนอีกไม่เหรอ ไง
ไอ้
เห็นไหม
อ่า
เออให้ผมดูให้เช็คเลย อ่ะเรียบร้อยสินะ
ลึกนั่นนะครับ
เรียบร้อยนะ
นาน
อ่
ครับผม
เอายัง
ยอดยอด
า
ไม่ได้
แจ๋วแจ๋ว
แล้วนะครับ
ถ่ายเลย
ฮะยังเหรอ
มาก็มาครบทีมครับผม
นี่นี่ทีละหลอดเลยปึ๊ก
เออ
สวัสดีครับทุกท่านนะ
ปึ๊ก
เอาดีดีดี
รอ
ปึ๊กนาน
ดีดี เออดีดีดี
เป็นไงพี่บ่าว
ข้างนอกนี่ก็
นี่
เห็นแล้วเป็นยังไงชื่นชมหน่อย
นะ
จานปีกไฟสว่างแล้วครับเหลือ
ก็ดีเยอะเดี๋ยว
เฮ้ยอะไรนี่
นี่
ย้ายเหล็กเนาะ
มันคืออะไร มันคือไอ้ไรนี่
อืม
ใส่ไอ้ไรใส่ใส่กราว
ชั่วคราวชั่วคราว
เฮ้ย
บ่นี่
test เฮ้ยเขา test ระบบอยู่
เป็นการเทสระบบ
เขา test ระบบกันอยู่
เนี่ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ชั่วคราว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 
ไม่ใช่นี่ก็ตกใจเลย
มัน
ใจเย็น
มันคือระบบบ่นี่
โอเคนะครับผมเอฟ
ไม่มันก็
ซี
test เฉยๆว่าไฟเข้าไม่
อ๋อเรียบร้อยนะครับผม
โอ
เข้า
้นึกว่าเอาอย่างนี้เลย
ดูมุมนี้ก่อน
โอ
เราย้ายเหล็กก็จะน่าจะได้ดูงานนะ
้ คุณก็พูดไป
โอเคครับรอครับรอสัก
รอต่อ
ตกมาเครื่องนี้แล้วก็ทอดเธอ
ครับชั่วคราวก่อน
ลองเนาะ
อ่ะเดี๋ยวก็
ย้ายเหล็กจากตัวเก่านะ
มาถึงแล้วนะฮะท่านผู้ชม
ขอบคุณ
ตัวเก่านี้ก็ย้ายเข้ามาก็เสร็จเลย
ขอบคุณครับ นะ
ไงพี่บ่าว
ตอนนี้ก็ สุดอึ้งทุกคนมาถึงกันแล้วนะฮะทุกท่าน
ได้
นะ
มันมีห้าไฟไม่ใช่เหรอ
เอาเลยไหม
งานมาพร้อมแล้ว
พี่พี่นายอ่ะเอ้ยพี่เอกเอาเลยไหม
แล้วอันที่หกคืออะไร
จ้ะอันที่หกก็นี่ไงพ่อจะ ทำสวิตช์เตรียมไว้สำหรับใส่ข้างนอก ในอนาคต
มันมีห้าหลอดใช่ไหมหลอดในทำไมปลั๊กไม่ให้คนมาพ่อจะใส่ข้างนอกคุณหน่อย
ครับ
โอ้โหกับตันกดใหญ่เลย
อืม พอพอแล้วลูก พอแล้วลูก
สว่างเลยทีนี้
<laughs> นะ
ตอนเย็นก็นั่งเล่นอยู่นี่แหละเปิด่
ใช
สี่ทุ่มไปเลย
โอ้เมื่อคืนแจ้งเลยอะสว่างแจ้งเลย
เหรอ
เออ
อย่าบอกว่าแจ้งสิ
สว่างสว่าง
ซีรู้หมดเลยนะ
คืออะไร
ว่าเราเป็นคนอีสาน
ไว้ <laughs> สว่างมากเลยเออสว่างมากเลยจ้ามากเลยเนี่ยเมื่อวาน
สว่างจ้ามากเลย แจ้งภาษาอีสานเลยว่าสว่างนั่นแหละสิ
นี่ นี่เปิดทีละหลอดนะครับทุกคน
ภาษาอีสาน
นี่ผมไม่ได้ไม่ได้แบบว่าเปิดทีเดียวติดสามหลอดนะ
ข้างหน้าพี่เอกข้างหน้าละ
นี่นี่ดูด้านหน้า โน่น
อ่า
แล้วก็
เออเฮ้อออก
นี่ เป็นไง เป็นไงนะทุกคน
เอาใครมา ใครมา
ก็ประมาณนี้นะฮะ คลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ